หนึ่งหนึ่งบทนั่งสิบนาทีบทที่สองนั่งสิบนาที
ไม่ไม่ยังไม่นั่ง
อ่ะ
ยังไม่นั่งสมาธิฟังเฉยๆ
เอาฟังเฉยๆก่อนคือเปิดให้ให้ดูก่อนสี่บท
ปิดประตู
อ่ะปิดประตู
บอกที่ให้นั่งสมาธิเลย
สี่บท
เดี๋ยวก็สูบไปอีก
แล้วพอ แล้วแล้วพอเปิดสี่บทเสร็จแล้วไงต่อให้นั่งสมาธินั่งยาวเลย
ครับ
คือตอนแรกที่ที่ฟังน้องไนท์แม่น้องไนท์บอกว่าให้ให้เปิดหนึ่งบทแล้วนั่งสิบนาทีเปิดบทที่สองนั่งสิบนาที ไม่ใช่หรอ
ไม่ก็คือให้ฟังก่อน
ให้ฟังก่อนทีเดียวอันแรกฟังฟังฟังห้าห้าห้าบทหรือฟังสี่บท
ฟังก่อน
ฟัง
สี่บท
สี่บทก่อน
ห้าบทเดี๋ยวเราก็ไป
อ๋อฟังสี่บทก่อนแล้วไงต่อฮะ
ห้าห้าบทบทสุดท้ายแล้วก็ไป
บทสุดท้ายน้องไว้ค่อยค่อยมาบทสุดท้ายแต่ว่าสี่บทพอสี่บทเสร็จแล้วนั่งแล้วต่อฮะ
ไปไป นั่ง
นั่งสมาธิ
สี่บทเสร็จแล้วก็รอก่อนพอแล้วก็ตายแล้วก็บอกเชื่อผิดให้นั่งสมาธิ
อ๋อคือเปิดสี่บทเสร็จแล้วก็น้องไนท์จะมาใช่ไหมแล้วก็ให้ให้เชื่อมจิตแล้วคนน้องไนท์มาแล้วก็ให้ให้คนนั่งสมาธิยังไงฮะนั่งนั่งธรรมดานี่แหละใช่ไหมเดี๋ยวน้องไนท์จะเชื่อมเอง
อ๋อ
ไม่ไม่ให้นั่งแล้วก็พิจารณาพอเห็นแสงก็ตามแสงไป
เห็นแสงตามแสงไป นั่งคือนั่งกี่นาทีฮะ
ให้ทำจิตให้นิ่งๆก่อนไหมครับ
เออ
คือบางบางคนบางคนจิตเขายังไม่นิ่งเหรอครับ
ไม่ไม่ให้ทำเหมือนดูหนัง
อ๋อให้ทำมาดูหนัง
ทำได้เลยไหม
ทำได้เลย
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ที่ถ่ายกลางคืน
เป็นปรากฏการณ์ที่เทพจะมา
อ๋อพระเจ้ามาคือพระได้ทรงกฎ อ๋อ
ปกติฝนวันนี้ต้องหยุดแต่ก็เลยไปคุยกับข้ามูลแล้วแล้วไงก็ทำการเลื่อนฝน
อ๋อเริ่มฝน
จัด
อ๋อ
อ๋อเริ่มฝน
เอาในนอนนะ
ฟ้าใสมากเลยวันเนี้ย
ฟ้าใสอ่า
ฟ้าใส
ครับ
ว่างเลย